ตุกตุกเมืองไทยมีไม่ขึ้น จะขึ้นตุกตุกที่นี่เพราะตุกตุกอันนี้หล่อ
Do da cidade.
นี่ซื้อลิขสิทธิ์จากเมืองไทยนะจ๊ะ ตุกตุกเนี่ย ตุกตุกโปรตุเกสใช้ชื่อตุกตุกด้วย
ชั่วโมง45ยูโรแพงไปไหมอะแพง
เราจะนั่งไปไหนกันหรอ
40ก็พอ
นั่งไปไหนกันวะ
นั่งรอบเมืองไง
Porque nós temos marcação para jantar no restaurante tailandês no Bangkok.
เดี๋ยวจะไปทัวร์ตุกๆกันนะคะ ตอนนี้ต่อรองราคาอยู่
ก็ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเลย
รถไม่สวยค่ะ แต่คนหล่อเป๊ะ
ดูเมืองแถว
ไปดูเมืองไง city tour สี่คนนั่งได้หรอ
40 ก็ยังพอนะคนละ 10ยูโรเอาไหมล่ะ
สี่คนนั่งได้หรอ
ชั่วโมงหนึ่ง 40ยูโรก็คือหมายว่าคนละ10 ยูโร
ถามว่าได้ไหมก็ได้นะ
ไม่สี่คนนั่งได้หรือเปล่าอ่ะ ถามเขา สิ
Uma hora. E vai até restaurante tailandês no bairro
โลบังคอกน่ารักมากหล่อมากกินไหมกิน
กินค่ะ
30ไม้
กินค่ะ
ดูหน้าเออค่ะ หิว
โอ้ยหิวดีใจค่ะ
หิว
วันนี้จ่ายไป40เนี่ย
เออ40นะ
ไม่เป็นไร
เดียวเนี่ยเท่าไหร่40เหรอ
40คนละ10บาท1ชั่วโมงเต็มค่ะ
คนละ10 ไง
บอกเราให้10เดี๋ยวอมกัน
<laughs>
10
ตุกตุกลิสบัวนะ
อุ้ยตุกตุกด้วยอ่ะ
โอ้ย TukTuk Lisboa
ตุกตุกลิสบัวนะจ๊ะ ตัวตอแหลตัวคุณนาย
ไปก่อน ปฏิบัติภารกิจนางงามก่อนนะคะ
bye bye ค่ะ
สวยมาก
กาสเตโรกาสเตโรสาวจอ
อุ้ยคนขับอารมณ์ดี มีสาวสวยนั่งใกล้
เจ สเปลี่ยนเกียร์ให้คนขับหน่อย ไอ้บ้างคะนั่งตุกตุกไฮโซ
เลิศมากค่ะ
เมืองไทยมีไม่นั่งมานั่งที่นี่40ยูโร
ถูกมากค่ะ
ยอ เป็นไงเมืองไทยมีไม่นั่งมานั่งที่นี่40ยูโร
สวยเห็นไหมนะ
โอ้ยโอ้ยเลิ
สวยมากสวยมากค่ะ
ศ เอลโห เป็นมิสอะไรสักมิสหนึ่ง
สวยมาก
มิสทำบวก
มิสซัมบวกนะคะ มาปฏิบัติหน้าที่ที่ลิสบอนนะคะ
หันมาทางนี้ค่ะ
อามี
มิสโปรตุเกสค่ะสวยงามค่ะ
หรอแน่ใจหรอ
สวยตั้งแต่เด็กเลย สวยมากค่ะ
มิสนี่มิสเช็คเมงหรือเปล่าที่จอยชอบบอกมิสเช็คเมง
อีท่านมันไม่สวย
อ๋อมันปลอมใช่ไหมปลอม
มันอิจฉาฉันค่ะอีฉันได้ของแท้ค่ะสวยตั้งแต่เด็กค่ะ
พี่เขาน่ารักนะ อาเจนหันมาหน่อยแล้ว
เลิ
เป็นไงบ้าง
ศสวยมาก
ทัดเลยทัดเลยทัดพี่เขาเลย
กอดด้วย
ทัดก่อน นี่นะคะเรามาผ่านโหมดนี้แล้วนะคะ ตุกตุกอลังมากโยกลืม
อ๋อ
เป็นไงคะ
ตุ๊กตุ๊กเปิดประทุนนะคะ
เปิดประทุนนะจ๊ะ
เออเลิศค่ะสวยค่ะ
สวยอีกแล้ว
ยิ้มหวานค่ะ
ยิ้มหวาน เจนฟินแล้วมั้งน้ำแตกเยอะแล้วเนี่ยนั่งอยู่ใกล้พี่เขาเนี่ย
อ๋อ โยกเกียร์อะไรอยู่คะตอนเนี้ย
เอาแล้วนี่ โพสหน่อยแล้ว
สามหรอ
เออ
หรอ
ท้าลมท้าลมท้าฝน ยิ่งกว่าจ้าดู
นางแบบโฆษณาทีโอเคค่ะ
นี่เขาขายของมือสองเห็นไหมเนี่ยของอ๋อเลหลังค่ะเลหลั่ง
อ๋อเหรอนี เออ
เลหลังก็เป็นภาษาเดียวกับบ้านเรานะใช่ภาษาเดียวกันเลยนะ
กระโหลกโป ง
อ๋อนี่ไง
เล่หลังเลยเหรอใช้เล่หลังเลย
เลหลังเลยใช่ว่าเลหลังเลย
อ๋อเหรอทองหลอดทองหลอด
มีคำศัพท์ มีคำศัพท์โปรตุเกสที่อยู่ในภาษาไทยเยอะมากเพราะก็เป็นภาษาที่มาอยู่อยุธยาแล้วเราใช้
อ๋
มะละกอ
เขาว่า
คำว่า
อย่างคำ
อ
มะละกอ
ว่าประตู
อ๋อประตูคือ
หรอ
ประตูเลหลัง
ใช่เลยเหรอ
มือสองอย่างเงี้ย
อ๋อมือสองก็ม
นะ มือสีองก็มือสองเป็นความหมายมือสองเลยของมือสอง
อ๋อ
ประต
วิเลิศเนาะวิโบสถ์นี้เลิศโบสถ์อะไรเนี่ย
ู ไม่รู้ว่า
สวยอยู่นะเลิศเลอเป็นดาว เออเลิศ
จระเข้อย่างเงี้ย
หรอ
น้อยหนาเนี่ย
ไม่แต่คำว่ามะละกอนี่ก็ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
มะละกอมันมาจากมะละกาไม่ใช่หรอ
มันเขาเรียกว่าผักพายา
เรา
พายาเลย
เดี๋ยวกล้องมาถ่ายไว้เดี๋ยวถ่ายให้สามคนตรงเนี้ย
เอออาจูบหน่อยสิจูบพี่เขาหน่อยเจน
อ้าว
จบเลยจ
เร็ว
บ
kiss she want to kiss her
คิส you want to kiss
อะ kiss เร็วเร็วเยอะอีกแล้วดาดดาดเร็วดาดชื่ออะไรนะคะเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ซันตาโปโลเนียก็คือเป็นสถานีรถไฟที่ไปทางภาคเหนือนะคะ
คือหน้ามา อ๋อ
สวัสดีค่ะตอนนี้นั่งรถตุ๊กตุ๊กเปิดประทุนนะคะ
มันหัวลำโพงบ้านเราล่ะค่ะ
อ่าค่ะอ๋อหัวลำโพง
อ่า
อ๋อยังไม่ถึงค่ะป้ายหน้าค่ะ
อยู่ข้างหน้า
อ๋อโอเค
ไก่มัวไก่มัว
ไม่ใช่ค่ะนี่คือพิพิธภัณฑ์ทหารค่ะ
อ๋อ
อ่าโอเคค่ะ
อ่ะถึงแล้วค่ะไบรัวโต้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราต้อง
ผู้ชายหล่อโสดนะ
อ่าโดนเก๋แย่งน้อง
แย่งน้องโดน
เดินค่ะ
ดอย
มาถึงถิ่นฉันแล้วนะคะ
ไม่อยู่ ไม่ได้ไม่ได้นะจ๊ะ เจ้าแม่นี่อะไรเนี่ยงานวัดเต็มไปหมด
Vira à esquerda, por favor.
นี่เราก็ไป หลังของเรา
Não é aqui.
สุโขทัยตายหลังเดิม ไปลองเด
วันนี้จะทำรัดหน้าให้กินนะคะ
อ่าสวยมากนั่งรถกลับราชรถมาเสยถึงบ้านสวยที่สุด
สวยขอบคุณค่ะ
สวยถึงราคาสุโขทัย
Aqui restaurante tailandês aqui. A primeira direita, essa restaurante aqui, restaurante tailandês aqui.
อ่าถึง
ถึงแล
ถึงแล้้วถึงแล้วค่ะ
ว
ถึงนี่นะคะคนสวยก็มาถึงตกลงแค่
โอ้ย
40เขา
บอกว่าไม่เอาแว่นตา
ใจดีมาก
ไม่เอาอะไรนะ
ไม่เอาแว่นตา
นี่เธอมันก็ไม่ค่อยถูกอีร้านนี้เราไปยืนนั่งร้านนั้นไม่ได้มันไม่ถูกกับ
อ๋อเหรอเหรออ่า นางไม่ถูกกันนะคะ
เกรดที่จะตายอ่ะเอาเราไปยืนไป เราไปนั่งอยู่ตรงนั้นฉัน
Take off
จะถ่ายรูป
take off your glasses have off your sunglass
เราไปนั่งตรงนั้นเลยฉันจะถ่ายรูปให้
เดี๋ยวสิเดี๋ยวคิด take off take off your
แม่ถ่ายให้ด้วย
ถ่ายรูปเลย
sunglass ด้วย take off take off take off
ตีทำซิลออฟ
Turn off เหรอ
Não, só um minuto, só um minuto, só um minuto.
เอาเร็วเร็วเร็ว
อ่ะเร็ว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 เข้าหล่อนเดินเข้าไปสิ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวก็สิเดี๋ยวจะโพสต์ก่อน อายุสวยๆนะคะ เออสวย